เป็นงานตัวนี้นะคะเป็นงานตัวนี้ยาวอยู่ที่43 นิ้วสวยมากยาวนะตัวนี้แล้วก็ตรงไหล่อะค่ะมันจะเป็นแบบนี้นะคะตรงไหล่วันนี้อ้อจะเน้นๆเลยนะเน้นแขนกุดนะคะชุดกระโปรงแขนกุดเพราะอากาศบ้านเรามันร้อนจริงๆนะคะชุดมันจะเป็นประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะตรงช่วงไหล่มันจะเป็นแบบนี้นะคะช่วงไหล่มันจะเป็นแบบนี้ใส่ออกมาแล้วเป็นประมาณนี้นะคะมันจะออก A หน่อยๆนะคะรอบอก 42 รอบอก 42 นะคะก็ขอคนไซส์ S ไซส์ M หรือ L ถ้าคนไซส์ L ก็คือขอแบบว่าหน้าอกไม่เยอะนะคะตรงนี้สวยสะโพกได้ถึง 50 นะคะสะโพกได้ถึง 50 นิ้วความยาว 43 นิ้วนะคะประมาณนี้ค่ะแบบที่อ้อใส่นะคะใส่ตัวเดียวออกไปเดินเที่ยว ได้นะตัวนี้ขอบอกนะคะใส่แบบนี้เดินออกไปเที่ยวนอกบ้านอะไรได้นะคะใส่ตัวเดียวไปได้นะคะเป็นงานผ้าฟูจิเอะอย่างที่แจ้งให้ทราบก็คืองานผ้าฟูจิเอะเนี่ยคุณสมบัติของมันคือจะทิ้งตัวดีมากเลยนะคะแล้วก็ คุณสมบัติของเขาจะมีความโดดเด่นก็คือความทิ้งตัวความมันแวววาวนะคะแบบนี้นะคะ แบบนี้เนาะ มีสีอะไรบ้างนะคะมีสีอะไรตัวนี้ก็สวยเป็นลายทางเป็นลายทางออกเฉดแบบน้ำเงินน้ำเงินเทารวมกันนะคะเป็นแบบนี้เป็นลายทางลงนะคะเป็นลายทางลงเนาะ แล้วก็มีเขียวนะคะมีเขียว ตัวนี้เห็นไหมคะชายเขียวก็น่ารักมากค่ะชายเขียวก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะชายเขียวจะอยู่ประมาณนี้ นะคะชายเขียวก็สวยนะคะ ประมาณนี้นะคะอ่ะแล้วก็ตัวนี้ค่ะตัวที่หุ่นใส่ก็เป็นรุ่นเดียวกันเป็นรุ่นที่รีวิวไปนะคะก็คือตรงไหล่เนี่ยจะเป็นแบบว่าจะเป็นไหล่เขาเรียกว่าไหล่ขวิดนะคะเป็นไหล่ขวิดไหล่ต่อกันนะคะเหมือนแบบสีเขียวเมื่อกี้ก็คือตัวนี้นะคะก็คือตัวนี้แล้วก็ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ก็สวยนะคะตัวนี้ก็สวยออกเฉดดำแดงนะคะออกเฉดดำแดงตัวนี้ใส่แล้วดูเท่มากขอบอก ตัวนี้นะคะใส่แล้วดูเท่มาก ตัวนี้เห็นไหมคะขอคนที่รอบอกไม่เกิน42นิ้วนะคะไม่เกิน42นิ้วสะโพกได้ถึง50นิ้วนะสะโพกได้ถึง50นิ้วนะคะความยาว43นิ้วนะคะความยาว43นิ้วตัวนี้ก็สวยนะคะราคาอยู่ที่550นะคะ แล้วก็มีสีเขียวนี่ค่ะเป็นเขียวขนนกเขียวขนนกนี่มาไม่บ่อยนะคะมาแบบ คือสีเขียวเนี่ย ช่างเพ้นช่างทำบาติกเนี่ยไม่ค่อยทำ ประมาณนี้เขียวขนนกก็สวยนะเขียวขนนกตัวนี้ก็สวยนะคะใครอยากดูแบบไหนบอกมาได้นะคะวันนี้อ้อนเน้นๆเลยก็คือจะรีวิวแขนกุดชุดกระโปรงแขนกุดนะคะไปแบบเรื่อยๆนะคะชุดกระโปรงแขนกุดของเราจะมีทั้งผ้าฟูจิเอะแล้วก็ผ้าฝ้ายนะคะถ้าเป็นไซส์ที่ใหญ่ที่สุดของร้านเราก็จะเป็นผ้าฝ้ายซิปหน้ารอบอก50นิ้วก็คือเป็นไซส์ใหญ่ที่สุดของร้านนะคะ โอเคนะคะอันนี้คือสีเขียวนะคะเขียวขนนกแล้วก็มีเฉดนี้ค่ะ เฉดน้ำเงินนะคะเฉดน้ำเงินนี้ก็สวย น้ำเงินนะคะ เป็นแบบนี้นะคะน้ำเงินแบบนี้ก็สวยนะคะตรงช่วงเนี้ยค่ะมันจะเป็นแบบนี้ ตรงช่วงไหล่มันจะเป็นแบบนี้นะคะใส่ออกมาแล้วน่ารักเอาบอกเลยใส่ออกมาแล้วมันน่ารักนะคะให้มันดูเรียบร้อยหน่อยก็คือหาอะไรมาคลุมเป็นเสื้อแบบเป็นเสื้อไหมพรมมาคลุมก็ได้นะคะหรือเป็นเสื้อเชิ้ตเก๋ๆเข้ารูปหน่อยมาคลุมก็ได้ก็สวยตัวนี้นะตัวนี้ใส่ไปเที่ยวทะเลใส่ไปเที่ยวต่างจังหวัดอะไรเงี้ยใส่กับรองเท้าผ้าใบนะสวยมากขอบอกเลยนะคะลายมันสวยมากแล้วก็มาอีกลายหนึ่งค่ะลายนี้ก็สวยนะคะคล้ายๆตัวเมื่อกี้เนาะคล้ายๆตัวเมื่อกี้ตัวนี้ก็สวย เห็นไหมคะอันนี้เป็นการตวัดภูกันที่สวยมากตัวนี้นะคะอันนี้ออกพื้นน้ำเงินนะคะอันนี้ออกพื้นน้ำเงินเนาะอันนี้เป็นพื้นน้ำเงินแบบนี้ตัวนี้ยาวได้ใจมากยาวได้ถึง43 นิ้วเลยนะคะ43 นิ้วเลยตัวนี้นะคะเป็นนี้เป็นงานผ้าฟูจิเอะนะคะเป็นงานผ้าฟูจิเอะนะมีความทิ้งตัวดีมากนะคะมีความทิ้งตัวดีมากนะคะใครอยากดูแบบไหนทักเข้ามาได้เดี๋ยวอ้อตัดไปให้นะคะวันนี้ก็คือจะเน้นๆเลยก็คือจะเน้นชุดกระโปรงแขนกุดเนาะแต่ถ้าไม่มีใครถามแล้วก็จะไปเรื่อยๆนะอ้อจะไปเรื่อยๆชุดที่อ้อใส่อยู่นะคะชุดที่อ้อใส่อยู่แบบนี้นะคะจะเป็นแบบนี้เนี่ย แจ้งให้ทราบก่อนนะว่าขอคนที่ไซส์ S ไซส์ M นะคะหรือว่าไซส์ L ก็พอได้แต่ว่าขอแบบหน้าอกแบบ ไม่เยอะนะคะก็มีสีนี้นะคะมีสีนี้ด้วยนะคะ ขอดูสีฟ้าคุณประวันรัตน์นะคะขอดูฟ้า ฟ้าตัวนี้หรือเปล่าคะ น่าจะเป็นตัวนี้คุณประวันรัตน์จ๋า ฟ้าตัวนี้หรือเปล่าคะ ฟ้าตัวนี้หรือว่าฟ้าที่แขวนอยู่คะ หรือว่าฟ้าตัวนี้เอ่ยนะคะ ถ้าเป็นฟ้าตัวนี้มันจะเป็นแบบสั้นขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะเป็นสั้นขึ้นมาอีกนิดนึงถ้าเป็นฟ้านะคะ ฟ้าไหนเอ่ยคุณประวันรัตน์นะคะ นะคะ ฟ้าที่อ้อเห็นทั้งหมดนี้นะคะก็จะมีฟ้าตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะคะที่โชว์อยู่ถ้าเป็นตัวนี้นะคะถ้าเป็นตัวนี้จะเป็นแบบที่อ้อใส่อยู่นะคะเดี๋ยวอ้อรีวิวตัวนี้ก่อนก็ได้นะคะเป็นฟ้าตัวนี้ค่ะฟ้าตัวนี้ถูกไหมคะคุณประวันรัตน์ถ้าเป็นฟ้าตัวนี้รอบอก42นะคะถ้าเป็นฟ้าตัวนี้รอบอก42ความยาวได้ถึง47นิ้วนะคะตัวนี้ยาวได้ถึง47นิ้วเลยนะคะตัวนี้พิเศษก็คือมีกระเป๋าปาดด้านหน้าสองข้างนะคะแล้วก็ตัวนี้พิเศษก็คือมีซิปหน้าตัวนี้มีซิปหน้านะคะ ตัวนี้มีซิปหน้านะคะตัวนี้เป็นงานออเดอร์แต่มันเหลือมามันตัดออเดอร์มาจำนวนมันเหลือมา1ตัวนะคะพิเศษเลยตัวนี้นะคะมีอยู่ตัวเดียวที่ว่าเป็นซิปหน้านะคะถ้าฟ้านะฟ้าตัวนี้นะคะรอบอก42นะคะรอบอก42ตัวนี้ใส่ก็สวยนะคะคุณประวันรัตน์จ๋าฟ้าไหนเอ่ยนะคะฟ้าไหนเอ่ยส่วนฟ้านี้นะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะจะเป็นเหมือนแบบที่หุ่นใส่นี่แหละค่ะแต่ว่า ความยาวจะสั้นกว่านะคะความยาวจะสั้นกว่าอ่ะความยาวจะสั้นกว่าประมาณนี้นะคะประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะอันนี้ก็คือรอบอกอยู่เดี๋ยวเอาวัดก่อนเพื่อความวันนี้นะคะเดี๋ยวเอาวัดก่อนแป๊บนึง ความยาวตัวนี้อยู่ที่44ค่ะความยาวตัวนี้อยู่ที่44นะคะ ความยาวตัวนี้อยู่ที่44ตัวนี้เอาขอบอกเลยว่าเป็นลายบาติกโบราณนะคะเป็นลายบาติกโบราณจะเป็นลายบาติกโบราณแบบนี้สวยมากฟ้าตัวนี้นะคะฟ้าตัวนี้ ไม่มีมาบ่อยนะคะแล้วก็ไม่มีแล้วด้วยนะคะมีตัวนี้จะเป็นกระเป๋าเจาะด้านข้างนะคะตัวนี้จะเป็นกระเป๋าเจาะด้านข้าง ฟ้าแขนกุดลายคุณดวงใจ ฟ้าแขนกุดลายดอกใหญ่ๆคือตัวนี้ใช่ไหมคะคุณดวงใจถ้าคุณดวงใจใส่ได้นะรับไปเลยนะคะคุณประวันรัตน์ขาฟ้าไหนเอ่ยนะคะฟ้าไหนเอ่ย คุณประวันรัตน์ยังดูอยู่ไหมคะ ถ้า คืออ้อไม่แน่ใจว่าคุณประวันรัตน์ดูฟ้าไหนนะคะดูฟ้าไหน ฟ้านี้หรือฟ้านี้คะ ตัวคือตอนนี้นะคะคุณดวงใจบอกว่าสวย คุณดวงใจบอกว่าสวยแต่อ้อไม่แน่ใจว่าคุณประวันรัตน์ หมายถึงฟ้าไหนคะนะคะคุณประวันรัตน์ตอบเอาด้วยนะตอบด้วยนะคะเดี๋ยวอ้อบอกก่อนนะคะว่าไซส์ของตัว คุณดวงใจชอบไหมคะใส่ได้ไหมเอ่ยตัวนี้นะคะคุณดวงใจรอบอก44นิ้วนะ44นิ้วใส่ได้ถึงคนที่หนัก70โลนะคะใส่ได้ถึงคนที่หนัก70โลสะโพกไม่ต้องบอกเลยสะโพกแบบ ไปเลยแบบ AA ไปเลยทรงนี้สวยนะคะทรงนี้สวยนะคะทรงนี้สวยมากนะคะความยาวเทียบกับตัวแม่ค้านะคะความยาวเทียบกับตัวแม่ค้าประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะประมาณนี้นะคะคุณดวงใจถ้าชอบนะคะจองไว้เลยตัวนี้มีตัวเดียวนะคะตัวนี้มีตัวเดียวนะคะ550นะคะเป็นผ้าฟูจิเอะนะคะเป็นผ้าฟูจิเอะคุณดวงใจถ้าชอบนะคะ กด1เลยนะคะเดี๋ยวอ้อเก็บไว้ให้นะคะ550บริการส่งให้ฟรีเลยนะคะ ตัวนี้เป็นลายบาติกสวยมากนะคะถ้าใส่ได้รับไว้เลยนะคะอ้อบอกเลยนะคะรอบอก44นิ้วรองรับน้ำหนักได้ถึงคนที่หนัก70กิโลสวัสดีค่ะพี่ศศิธรแขนกุดสีฟ้าสวยขอบคุณมากค่ะ
ลายนี้ไม่มีแล้ว
พี่ศศิธร ตอนนี้นะใครชอบรีบบอกอ้อนะเพราะว่าเห็นว่าใจตรงกันหลายคน